นี่บ้าน ซื้อน้ำอัดลมมานี่ รสองุ่น น่าจะชอบนี่
เออเฟิร์ส ทำไมมันไม่มีฉลากอ่ะ
เอ้าฉันก็ไม่รู้อ่ะมันขายอย่างเงี้ยรู้ไหมเนี่ยถูกที่สุดในเชลฟ์เลยนะขวดเดียวด้วย
อ๋อโอเคงั้นเรามากินกันเลย
อ่ะ แกะดิ อืม
นี่เฟิร์สนายว่ารสชาติมันปลาเล่มปลาเล่มไหม
อืม เขาน่าจะปรับปรุงสูตรใหม่เลยมั้ง ไม่มีอะไรหรอก มันรู้สึกอยากจะอ้วกยังไงไม่รู้อะ
โอ้ยเฟิร์สฉันรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนมากเลยอ่ะ โอ้ย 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 โอ้ยเฟิร์สนายไปซื้อน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยโอ้ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหมดอายุแน่เลยอะฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้ดูว่าโคตรปวดท้องเลย